อืม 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 ไม่รับสายแต่ส่ง message มาแทน อยู่ไหนรับสายไม่ได้ เอ่อ กาลาด
เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกแมปเฉย
What the What
อ้า
เอ้า
เฮ้ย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 
แล้ว ทำไมผมต้องตกด้วยเนี่ย <laughs> อ้าวยาวเลยเอาถ้าผมออกจากรถนี่ผมจะเด้งขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย
น่าจะเด้งมั้งลองลองลองออก
อ้าวกูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยอุ้ย โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยนี่ไงเด้งออกมาจริงด้วย
โอ้โห
ขาหักไหม
เกือบเกือบครึ่งหลอด
teleport teleport
โอ๊ย
You picked the wrong guy.
เอ้ย เอ้ย
Nope.
ชิบหายละ
I'm gonna mess you up.
อุ้ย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 ชิบหายละชิบหายละ
It's on, chump. Yeah, sure.
<laughs> อะไรวะนะ ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว
ขาหักเฉย
ผมจะตายแล้วเหลือเลือดแบบไม่ไม่เห็นเลือดแล้วตอนเนี้ยผมพร้อมจะ
ใช่เหรอ
ล่วงในอีกสองนาที มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาไปคนละคัน
ขอละคันเลยจ้ะ
ใช่
โอเค ไปที่กรีดยางเลยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่คันนั้นมันช้านะ ตั้งใจเย็นนิดนึง
<laughs> โอเค ไปไป เออ นิดนึงอีกนิดหนึ่งเอ้ย รถอะไรวะเนี่ยอุ้ย What the มาสปอนอะไรตรงนี้เนี่ย ภูมิหายไปไหนวะเนี่ยชิบหาย หายไปเลย อ้าวชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ภูมิแม่งเดี้ยงไปแล้วเอาแล้วเมื่อกี้ปั๊มน้ำมันตรงไหนวะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขี่รถย้อนกลับไปวะ ปัญหาตอนนี้คือเราต้องหาปั๊มไงแถวนี้แหละผมจำได้ว่าแถวนี้ ใช่ปะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมาแล้ว อ่า น่าสงสารจังเลย พูดได้ไหมเนี่ย
ดับอนาถ
ผมแบบหาปั๊มตรงนี้ไม่เจอมันหายไปจากแมปอ่ะ เพิ่งขึ้นเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ ช่วยด้วยยังยังไม่ได้กดเรียกหมอไม่งั้นเสียชุบแพงแน่
เม เมนูอุ้มหายไปไหนอะ
อุ้ม เอฟ เก้า เปลี่ยนเป็น เอฟ เก้า แล้ว
อ้าว
อุ๊ยพี่เจี๊ยบ
เออประธานโทษนะ
อ่าว่าไงคะ
<laughs> ไม่ ไม่มีตัว ตัวอยู่ไหนกันหมด
อะไรอะไรนะคะ
ผมไม่เห็นใครเลยอ่ะ ผมบั๊กแล้วล่ะ
น่าจะบั๊กน่าจะบั๊ก
โอเคงั้นผมทิ้งคนนี้ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เขาไปเป็นอะไรมาคะ
เป็นลมตายครับ
อ๋ออ๋อเป็นลมตายได้ค่ะเดี๋ยวรักษาให้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผม
วางลงเลยค่ะเชิญ
ดิสแบบ เฮ้ย ผม ผมผมวางแล้วใช่ปะ
ปล่อยปล่อยผมก่อน
อ๋อยังอ่ะ
เอ้า
อ่ะเราเดินดูหน่อยเดินหน่อย
โอเค
อ่าอุ้มอยู่อุ้มอยู่
โอ้อยู่ละ เอาวางไงล่ะทีนี้
ใช่ค่ะ
เอา
กดกดแบกกดแบก
อ๋อกดแบกใช่ไหม
แบกมันก็ขี่หลังใช่
ต้องอุ้มก่อนครับ
อ่าแล้วก็อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งใช่ไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมมา
อันนี้แกงแล้วกันชิป้าชื่ออะไรหรอ
ผมนะฮะ
อ๋อไม่เอ่ยอ่าคนที่ใส่เนี่ยชุดเนี่ย
<laughs> ผมไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย <laughs>
คนไหนอ่ะ
คนคนไหนเอา
หัวฟ้าเหรอ
ไม่ค่ะอีกคนหัวดำเนี่ย
โอเค
อ๋อก็ชื่อก้าวครับ
อ๋อก้าโอเคค่ะ
ครับผม
ผมต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
เดี๋ยวขอไปไอ้พุ่มเดี๋ยวขอ
เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้รู้จักเธอเลยอ่ะ
พูด พูดถึงผมใช่ไหมอะ
ใช่
อ๋อ ผม
หัวฟ้า
พุ่มพุ่มเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเลยเดี๋ยวมา
ผมผมชื่อเกม
อ๋อเกมโอเคค่ะเข้ามาใหม่เหรอ
เอ่อ สักพักหนึ่งแล้วครับ
อะไรนะ
อ๋อสภาพ
เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ
เออ
นอนอยู่โรงพยาบาลอะ
ป่ะป่ะป่ะเราไปกรีดยางกันต่อดีกว่า
โอเค พาผมออกจากที่นี่ก่อน ผมไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย
สวัสดีครับไปไหนกันครับเนี่ย
อ๋อหาหารถอยู่ครับ
ฮัลโหลครับผม
ไปขึ้นขึ้นไปกับผมปะล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมกำลังหารถไปกรีดยางกันเฉย
อ๋อโอเคครับเสียงหล่อนะเราอ่ะ
เย็ดเค
หัวฟ้า
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs>
โอซีติดตามอยู่นะโอซีอ่ะ
อะ อะ อะไรนะฮะ
โอซีติดตามอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย จริงวะดิ
โอซีโอซีเจอกันครับผม
โอเคครับผม
<laughs>
ๆแล้วมาซ้ายมาซ้าย
เย้ย อ้าว อ้าว what อะไรวะ เฉยเลย งง เอ้ยเจ้าอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้รถคันเมื่อกี้ถูกถูกสุดละสองพันห้า
เอ้า มีก็ไม่บอกปะโถ
มีเนี่ย
หอยแว่นได้อยู่ ตอนนี้ต้องลุ้นแล้วนะฮะว่าเซิร์ฟจะรีหรือเปล่า ถ้าเซิร์ฟรีนี่คือที่ทำมาเมื่อกี้นี่คือฟึบเลยนะ แต่เขามีกิจกรรมไงตอนสามทุ่มครึ่งแต่ผมไม่ได้อยู่เล่นนะครับ น่าเล่นมากเลยอะแข่งรถบังคับ <laughs> จริง น่าเล่นมาก ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นเงินอะ ลุ้นเวลาเนี่ยแหละ มันจะรีไหมเนี่ย
เหลือกี่นาทีห้านาทีละ
ห้านาที ภาวนาอย่ารีแล้วกัน <laughs> ห้าวิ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 สี่สามสองหนึ่งฮึบ อ้าว ยังอยู่ <laughs> เอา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 
โอ้จักระหมดจักระหมด
เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ รอดรอดรอด <laughs> อ้าว What the fuck อ้าว What the fuck อ้าว เข้ามากูยัง process ของอยู่ที่เดิมอะ เอาดิอะ เฮ้ย ที่ทำมาทั้งหมดนะฮะ หายวับ วับไปเลย วับ วับ วับไปเลยอ่ะ มันน่าหงุดหงิดไหมล่ะ แอดดีเลยอ่ะ แอดทำไมไม่รีตั้งแต่ทีแรกนะ ปล่อยให้ดีใจทำไม อุตส่าห์ดีใจ กี่ รู้สึกแบบ สิ้นหวังมาก ไม่เคยสิ้นหวังอะไรขนาดนี้มาก่อน เป็นอะไรที่แบบสิ้นหวังแบบสุดๆแล้วอ่ะ แบบ แอดแบบปล่อยให้ดีใจอ่ะ แอดไม่รีตั้งแต่ทีแรกอ่ะ ถ้ารีตั้งแต่ทีแรกก็ไม่เสียใจขนาดนี้ปะ อืม แอดให้ความหวัง เฮ้ย อุ๊ย หงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิดไม่หาย แอด แอดทำกูได้ แอด แอด แอดทำกูได้ แอด แอดมิน แอดมิน
ฮัลโหลครับฮัลโหล
อ่า ครับ ครับ อะไรเหรอ
<laughs> เรียบร้อยเลย
ศูนย์เปล่า รู้สึกสิ้นหวังมาก
<laughs>
ก็คือถ้า process เสร็จก็แค่เอาไปขายปกติใช่ไหม
ใช่เอ้ยเอาไปไปเก็บอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ไปเก็บอีก
process เสร็จแล้วก็ไปเก็บอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ไปเก็บให้มันเป็นสองรอบใช่ไหม
ใช่
อืม ก็คือเอาง่ายๆก็คือขาย ขายทั่วไปแหละ แค่เราใช้จำนวนเฉย
โอ้ยเดี๋ยวมันดู
ๆ ไปส่งผมไว้กะลาก็ได้ ผมไปละ ไม่อยู่ละ
ไปไหน
หนีแล้ว เบื่อแอดมิน ปล่อยให้ดีใจตั้งนาทีสองนาที
<laughs> นึกว่าเซิร์ฟไม่รีกำลัง process ยางกันอยู่เลย
อืม
หายหมด
โอเค โอเค อุ๊ย อุ๊ย โดนประตูฟาด โอ้โห
โดนประตูฟาดเข้ามา
ใช่ เมื่อกี้หน้าเด้งเลย
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่
สวัสดีครับ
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 ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเลมอน
เกลียดเสียงวะ
พี่มีแฟนยังครับ
ยังครับผม
เบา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  แอดแอดมินให้ความหวังมากเลยอะ งอนงอนงอนให้ความหวังแบบไม่รีเซิร์ฟนะโหดีใจโธ่
ทำไม กำลังวิ่งเล่นเลยกำลังวิ่งท่านารูโตะเลย
เออเจ็บอะเจ็บอะเจ็บกว่าการแบบรีเซิร์ฟไปต่อหน้าต่อตาอีกอะอันนี้แบบให้ความหวังแล้วมารีทีหลังอะโหเจ็บ
เอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยปาร์ตี้ชุดนอนเหรอวะ
ไม่รู้เลย เออไปละโอเคครับผมเจอกัน
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน